สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า มื้อนี้แม่ตู้กะพักฟื้นนะคะ อย่างที่แม่ตู้บอกว่าแม่ตู้จะผ่าตัด ซึ่งก็ผ่ามาแล้ว เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวแม่ตู้ไล่ให้ฟังว่าจักมื้อ พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ มื้อนี้ก็ 5 มื้อทุกคน หมอเพิ่นก็ให้ออกมาเนาะ แม่ตู้ออกมาได้มื้อหนึ่งละ โอ้ย เดี๋ยวเด้อ คือว่าแม่ตู้ยังเจ็บแผลอยู่เด้อทุกคน เพราะว่าแม่ตู้ผ่าตัดลำไส้นะคะ เป็นหยังกล้องแม่ตู้มันคือเป็นแบบนี้วะ จับทางนี้ก็บ่ได้อะ เห็นหน้าครึ่งหนึ่ง เอาเห็นมันแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวแม่ตู้ผ่าตัดลำไส้ก็ยังรู้สึกว่าเจ็บ เจ็บแผลน่ะทุกคน ถึงมันจะอยู่ทางในแม่ตู้ก็รู้สึกว่ามันเจ็บ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 5 หมอให้อยู่โรงพยาบาลแบบ 3 คืนพะนะ โอ้โห นี่กูผ่าตัดใหญ่นะเว้ย นึกเว้ากับเจ้าของ มันก็ยังเจ็บ หมอเพิ่นก็ว่า เออ มันก็ไม่มีภาวะแทรกซ้อน ไม่มีอะไรแล้ว เธอกลับไปพักฟื้นที่บ้าน 2 อาทิตย์นะคะทุกคน ต้องหยุดพักฟื้น 2 อาทิตย์จนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสิโอเค แต่ว่าเพิ่นก็นัดอีก นัดเดือนตุลา ไปเบิ่งว่าอิหยังจั่งใดซี้นะ อย่างที่แม่ตู้บอกว่าไม่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐ <laughs> แม่ตู้กะอยากให้ลาภประเสริฐมันอยู่นำ กะจักจั่งใดอะเนาะทุกคน เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาเอาหยังมาแหน่เนาะ มันก็ยังเหย้าอยู่ แม่ตู้ก็มาอัปเดตให้ฟังว่า เออ เป็นประมาณนี้นะ เป็นประมาณนี้นะ อาการแม่ตู้นะคะ เดี๋ยวไปเก็บมะเขือเทศกัน เพราะว่าแม่ตู้พักฟื้น แม่ตู้บ่ได้เฮ็ดงาน 2 อาทิตย์ ต้องจากนี้ก็ 2 อาทิตย์ ไปเบิ่งบักเขือเทศ สุกแดงเต็มต้นเลย กินบ่ทันว่าซั่นเถาะไป พอปลูกสี่ต้นแหมทุกคน ก็ปลูกฆ่าเวลา อย่างอื่นแม่ตู้ก็บ่ปลูกแล้ว เพราะว่าแม่ตู้เมื่อยนะ อันนี้ก็เป็นงานอดิเรกเล็กๆ อยู่บาคอนห่างๆ ของแม่ตู้นี่ล่ะเนาะ บาคอนบ้านห่างๆ ของแม่ตู้ บาคอนห่างๆ ของแม่ตู้ มันสุขใจเด้ทุกคน เพราะว่าบ้านเนี่ย บ้านแม่ตู้นะคะ นี่คือบ้านแม่ตู้ บ่ได้เช่าเพิ่น มันก็รู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้บ้านกู ถึงมันจะรก มันจะเละ มันจะเกือบจะพังอิหยัง มันก็บ้านเฮานะคะทุกคน มันก็อยู่ มันแก่นเนาะ มันแก่น มันก็รู้สึกเป็นบ้านเฮา ไป เฮาไปเบิ่งบักเขือเทศกัน เนี่ยทุกคน <laughs> แม่ตู้บ่ได้ใส่ขาตั้งกล้องนะคะ แม่ตู้บ่ได้ใส่ขาตั้งกล้อง มันเคิกอะนะ ก็เลยยกเอา มันภาพมันอาจสิสั่นแหน่ แต่ก็บ่เป็นหยัง ไป เฮาไปเก็บบักเขือเทศกัน นี่จ้ะทุกคน แม่ตู้ก็สิเก็บเอาหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ เหมือนกับว่าหน้ามันสิเบิดแล้วเนาะ หน้าบักเขือ เพราะว่าตอนนี้มันเดือนสิงหาแล้วนะทุกคน ตอนนี้มันก็ฮ้อนอยู่ก็จริง แต่ว่ามันก็สิเบิดหน้ามันแล้วเนาะ นี่ หน่วยใหญ่ เก็บมะเขือเทศ โอ้ จั่งใดสิกินเบิด ปีหน้าแม่ตู้ว่าสิปลูกบักแตง แม่ตู้ว่าสิปลูกบักแตงพร้อมเด้ปีหน้านี่ บักแตง บักแตงอัน บักแตงกัวเฮานี่แหม อันหลายคนเพิ่นก็แนะนำว่าให้ปลูกบาคอน โอ้ เบิ่ง มันดกแฮงจนกิ่งมันกองลงแหมทุกคน แม่ตู้เสียดายมัน โอ้ ภาพสิบ่ชัดเด้อทุกคน แต่ก็บ่เป็นหยังดอก เอ้า เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะ เห็นหุ่งแหน่ บ่เห็นหุ่งแหน่ เบิ่งดูเนี่ย อัน มันหักลงอะ แม่ตู้สิเก็บมันไปโลดละ กินมันเบิดสู่อันสู่แนวดอก ผลิตภัณฑ์ของเฮานั่น พู้นนะ ผลิตภัณฑ์ของเฮาก็เก็บเอาไป ปวดแอวแหน่ก็เอา หน่วยน้อยหน่วยใหญ่คะๆ กันไปทุกคน ของ BO ขนาดดินยังซื้อ BO มาแล้ว <laughs> ดิน BO พะนะ อ้า เบิ่งดู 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 แม่ตู้ตาแม่ ตาบ่ดี เก็บมันสีอัน เก็บสีเขียวมาพร้อมพะนะ อ่ะ แต่อันนี้นะแม่ตู้ประทับจืดมากเลยทุกคนเนี่ย เห็นบ่ นี่มะเขือ บ่ทันได้สุกเด้อต้นนี่ เพราะว่ามันออกรุ่นหมู่ มันออกรุ่นหมู่ก็เลยต้องระวังแหน่ หูตาแม่ตู้ก็บ่ค่อยดีแล้ว ว้า คอยย้อนเอาว่าแม่นดำนา โอ้ย เฒ่าแล้วบ่มีหยังดีเลย <laughs> เฒ่ามาบ่มีหยังดีจักอย่าง <laughs> สัจธรรมชีวิต แก่แล้วไม่มีอะไรดีเลย โอ้ย เสียดายเด้บัดนี้ มันหัก มันกอง กิ่งมันกองลงอะนะ แม่ตู้เอาก็สิเก็บไปไว้น่ะ ให้มันสุกอยู่บ้านเฮา ให้มันสุกอยู่ทางนอกก็ได้ เพราะว่าย้านมัน พู้นน่ะ หน่วยแดงแล้ว แม่ตู้ก็อยากเก็บ อ่ะ บ่เคยปลูกมะเขือเทศได้คักปานนี้นะ นี่ โอ้ย เอา ผู้เฒ่าลาวก็มีความสุขไปตามภาษาของลาวนะทุกคน พี้ พู้นขึ้นไปฮอดเทิงยอดพู้นน่ะ อยากซิมอยู่ ว่าสิไปแกงไก่ หรือว่าสิไปต้มดี แกงไก่ใส่มะเขือเทศบ่คือ ต้มไก่ใส่มะเขือเทศสิคืออยู่ เก็บเอาให้มันไปสุกในบ้านเฮา พุ้นฮอดยอดแหม แม่ตู้ก็เลยตัดถิ่มเลยทุกคน ตัดยอดมันถิ่ม เนี่ย อย่างนี้ อย่างนี้ นี่แม่ตู้ตัดยอดมันถิ่ม บ่ต้องให้มันเกิดอีกแล้ว คือว่าพอแล้วจั่งซี้นะ เหลือม้วนนี้ล่ะนี่ ม้วนนี้บ่ทันได้สุก เพราะว่ามันออกรุ่นหมู่ กับอันนี้แม่ตู้อยากซิมมัน โอ้ สิเป็นทรงไหน ใส่แหละ โอ้ เบิ่งดู โอ้ พังไปเลย เสียดายเด้เนาะ ง่ามันหักทุกคน เบิ่งดูนี่ ง่ามันหักถิ่มไปหมดเลย เอาไปถิ่มนะ มันดกแฮงอะนะ ง่ามันก็เลยหัก เบิ่งดู แม่ตู้พยายามมัดมันไว้แล้วเด้นี่ มัดมันไว้แล้ว นี่ก็มัดมันนะ อยู่กับบักเขือเทศได้ 5-6 นาที เนี่ย ว่ามันเฮ็ดเบิดแล้ว เอ้า พี้หน่วยหนึ่ง เด็ดมันออกเนี่ย มันกองง่ามันแหมทุกคน มันกอง เอาบัดนี้ พี้ พี้ แม่ตู้เอามา ได้ถาดบักใหญ่เลย กินบ่เบิดดอก แต่ก็สิกิน <laughs> เท่านี้เด้อทุกคนเอ้ย ผลิตภัณฑ์ของแม่ตู้ อยู่อันบาคอนน้อยๆ ของแม่ตู้นี่ล่ะ มันสุขใจ ทุกคน มันสุขใจ ถึงสุขภาพสิบ่ค่อยเป็นใจ แต่ก็สุขใจ แม่ตู้สุขภาพบ่ดี ผ่าตัดลำไส้มา โอเคจ้า เดี๋ยวจั่งมาเจอนำแม่ตู้ใหม่ แม่ตู้ลงคลิปหน่อยทุกคน ค่อยๆ ลงเอา โอเคจ้า หวัดดีจ้า